ดอกจันคือดอกไม้นะลูกนะ สี่เรื่องสุดท้ายเรื่องนี้จ้าเขาเรียกว่าการเป็นพลเมืองที่มีส่วนร่วมของสังคมออก15ข้อครูชอบจริงๆครูชอบจริงๆ part นี้เพราะว่าจะทำให้เราให้ความสำคัญกับเรื่องส่วนรวมด้วย เวลาเราทำงานเราจะเข้าไปอยู่ในองค์กรเดี๋ยวนี้ในหลายๆองค์กรจะมีฝ่ายลูกฝ่ายที่ดูแลกิจกรรมเพื่อสังคมเคยได้ยินไหมลูก เขาจะมีกิจกรรมตอบแทน ชุมชนรอบข้างต่างๆเพราะว่าใส่ใจสิ่งแวดล้อมและคนรอบข้างข้อสอบอยากให้หนูเป็นคนดีมี3เรื่อง 1. มุ่งเน้นบริการสังคม 2. จิตสำนึกและรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม 3. สร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ท้องถิ่นเลิศ เลิศหนูขาทุกวันนี้หนูทำกิจกรรมเพื่อสังคมไหมครูรักขอถามหน่อยมีบ้างไหมลูก มีหรือไม่มี มีกระซิบเพิ่มกระซิบสิจ้านะลูกนะบอกว่ารู้หรือเปล่าจ๊ะในยุคปัจจุบันมีการสอบเข้ามหาวิทยาลัยโดยนอกจากใช้คะแนนแล้วยังต้องคู่กับ มี คุณสมบัติที่ตรงตามคณะนั้นๆเขาจะรู้ได้ไงว่าเรามีคุณสมบัติตามคณะนั้นๆนักเรียนต้องเข้าร่วมโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเวลาไปเขาจะให้เกียรติบัตรกลับมารับรองใช่ไหมคะกระซิบเพิ่มกรุณาทำจริงอย่าเสแสร้งนะลูกเพราะมหาวิทยาลัยหรือคณะต่างๆเขารู้นะจ๊ะว่าเธอแค่อบรมเพื่อไปเอาใบประกาศนียบัตรมารู้จริงๆนะคะดังนั้นโครงการที่อบรม1ต้องทำจริง2หน่วยงานต่างๆที่หนูเข้าไปทำหรือไปร่วมด้วยต้องมีความน่าเชื่อ ถือหลายคนไปอบรมมาจ่ายตังค์มากมายได้ประกาศนียบัตรมาเยอะแยะมากมายแต่แค่เสียตังค์แลกมาครูบอกเลยว่าไม่โอเคนะจ๊ะ โอเคนักเรียนขาเดี๋ยวมาดูต่อเลยนะจ๊ะนักเรียนขาใน4ประเด็น นี้นักเรียนค่อยๆทวนนะ1 2 3สมรรถนะการทำงานในอนาคตข้อสอบเป็นแบบ กากบาทมีตัวเลือกที่เรียกว่าป ละในมีจำนวนกี่ข้อ คะแนนเต็ม ระยะเวลากี่นาที มีทั้งหมดกี่ส่วน ส่วนแรกการสร้างคุณค่าและ วิธีการได้คะแนน part นี้นักเรียนจะต้องตอบข้อที่มี value แปลว่าข้อไหนที่เป็นตัวเลือกที่มีคุณค่ามากสุดเลือกตัวเลือกนั้นโอเคไหมคะบอกเทคนิคแล้วนะเจ้าขาข้อที่มีคุณอะไรลูกตอบครูรัก คุณค่าหรือสามารถสร้างมูลค่าได้ก็เรียกว่าคุณค่านั่นเอง การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน part ที่ 2 นักเรียนจะต้องวิเคราะห์แยกแยะให้ออกว่าอะไรคือสาเหตุ อะไรคือองค์ประกอบ ใครคือมีผู้ส่วนได้ส่วนเสีย โอเคไหมโลก part ที่ 3 การบริหารจัดการอารมณ์ part นี้นักเรียนจะต้องทำยังไงก็ได้เลือกตัวเลือกที่ไม่ให้คนอื่นเสียอารมณ์แล้วก็ความรู้สึก โอไม่อโอไม่อ โอ part ที่ 4 การเป็นพลเมืองที่มีส่วนร่วมทางสังคม แปลว่านักเรียนจะต้องเลือกข้อที่ยั่งยืนที่สุด โอเคไหมโลก ได้ไหมได้ 4 ส่วนได้หมด